ลมหนาวมาแล้วจะพาทุกคนมาทำเมนูปิกนิกง่ายๆ ไว้แพ็คไปปิกนิกกัน เมนูแรกแซนด์วิชเชดดาร์วางผักแฮม แล้วโปะ My Choice เชดดาร์ชีสสไลด์ลงไป หั่นครึ่ง แล้วแพ็คใส่กล่องตัวเชดดาร์ชีสอาจจะมีรสเข้มข้นกลมกล่อม เข้ากันได้ดีกับตัวแซนด์วิชและแฮม อร่อยสุดๆ เมนูที่สองคานาเป้ Gruyere ชีสวางแครกเกอร์เป็นฐาน แล้วก็หั่น Gruyere ชีสของ My Choice ให้เท่ากับตัวแครกเกอร์ แล้ววาง Gruyere ชีสลงไป ต่อด้วยซาลามี่จับคู่กับผลไม้สดอย่างองุ่นและแอปเปิลแล้วก็ใส่ถั่วเพิ่มตามใจชอบ ก็จะได้รสชาตินุ่มหวานละมุนนิดๆ มีกลิ่นหอมมันละมุน เหมาะที่จะทานคู่กับผลไม้ เป็นของกินเล่นง่ายๆ เวลาไปปิกนิก เมนูสุดท้าย ขนมปังหน้าชีส Emmental วางชีส Emmental ที่จะมีรสชาติละมุนกลิ่นหอมคล้ายถั่ว ตัดแล้ววางลงไปบนขนมปัง เพิ่มแฮมและโรยพริกไทย อบประมาณ ห้า นาทีจนหน้าชีสยืดหอมๆจอปิกนิกครั้งไหนอ่ะก็อร่อยขึ้นง่ายๆ แค่เลือกชีสที่ใช่เมนูที่ชอบ แต่อย่าลืมว่าต้องมี My Choice Cheese Slice นะ เพราะราคาก็ดีทำได้หลายชิ้น หาซื้อได้ที่ Tops เท่านั้น